เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมชื่อของคนคนหนึ่งเนี่ยถึงกลายมาเป็นคำที่มีความหมายแบบโอ้โห ทั้งเจ้าเล่ห์ทั้งโหดเหี้ยมโดยเฉพาะในโลกการเมือง ครับ ชายคนนั้นก็คือนิโคโล มาเคียเวลลีแต่เรื่องราวของเขาจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับ มันซับซ้อนกว่าภาพจำที่เรามีกันอยู่เยอะเลยคำถามที่ว่าต้องทำยังไงถึงจะรักษาอำนาจไว้ได้ โอ้โห นี่เป็นคำถามที่เป็นหัวใจของการเมืองมาตลอดเลยนะครับ ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหน และเชื่อไหมคะว่าหลาย ๆ ครั้งเลยคำตอบแรก ๆ ที่คนมักจะนึกถึง ก็คือชื่อของผู้ชายคนนี้นี่แหละ ใช่เลยครับคำว่า Machiavellian ความหมายมันก็คือแบบนี้เลย มีเล่ห์เหลี่ยม วางแผนเก่ง แล้วก็ไม่สนวิธีการเลยเพื่อเป้าหมายทางการเมือง นี่แหละครับ คือภาพจำที่กลายเป็นตำนานของเขาไปแล้ว แต่คำถามก็คือ เบื้องหลังคำคำนี้เนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจตัวตนจริง ๆ ของเขาเนี่ย เราต้องแยกตำนานออกจากความจริงให้ได้ก่อน และวิธีที่ดีที่สุดก็คือการย้อนเวลากลับไปดูโลกที่เขาเคยอยู่ โลกที่หล่อหลอมความคิดของเขาขึ้นมา เรากำลังจะเดินทางไปที่ฟลอเรนซ์ครับ ในยุคเรเนซองส์ของอิตาลี ซึ่งยุคนี้เนี่ยนะครับ พูดถึงเรเนซองส์หลายคนจะนึกถึงศิลปะวัฒนธรรมที่สวยงามใช่ไหมครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งที่นี่มันคือสมรภูมิรบดีๆ นี่เอง เป็นสมรภูมิของการเมืองที่ขัดแย้งกันแบบไม่มีวันจบสิ้นเลย ดูไทม์ไลน์นี้สิครับ จะเห็นภาพความวุ่นวายได้ชัดเจนมากเลย คือเริ่มจากปี 1494 ตระกูลเมดิชีที่ว่ากันว่าทรงอำนาจที่สุด ถูกเนรเทศออกจากฟลอเรนซ์ไปเลยนะครับ แล้วใครเข้ามาแทน นักบวชครับ ชื่อซาวนาโรลาเข้ามาปกครองเมืองด้วยความเชื่อทางศาสนาแบบสุดโต่งเลย แต่สุดท้ายเป็นไงครับ ไม่กี่ปีต่อมา ตัวเขาเองก็โดนประหารซะงั้น แล้วฟลอเรนซ์ก็เปลี่ยนเป็นสาธารณรัฐ เหมือนจะดีใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลย แป๊บเดียวเท่านั้นละครับปี 1512 ตระกูลเมดิชีกลับมาทวงอำนาจคืนได้อีก เห็นไหมครับว่าอำนาจมันเปลี่ยนมือเร็วแล้วก็รุนแรงขนาดไหน นี่แหละครับคือความโกลาหลที่มาเคียเวลลี่ต้องเจอมากับตัว ภาพการประหารซาโวนาโลล่ากลางจัตุรัสเมืองเนี่ยมันสะท้อนภาพโลกในยุคนั้นได้ดีมากๆเลยนะครับ คือเป็นโลกที่มันโหดร้ายแล้วก็ไม่มีอะไรแน่นอนเลยจริง ๆ อำนาจวันนี้พรุ่งนี้อาจจะหายไปแล้ว ส่วนเรื่องศีลธรรมน่ะเหรอครับ ดูเหมือนจะเป็นของฟุ่มเฟือยที่ไม่มีใครสนใจเลยด้วยซ้ำเอาละครับ ในฉากหลังที่วุ่นวายแบบนี้แหละครับ คือจุดที่เราจะได้ทำความรู้จักกับตัวตนของนิโคโลมาคิอาเวลลี่กันจริง ๆ แต่ไม่ใช่ในฐานะนักปรัชญาสายดาร์กที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แต่ในฐานะของข้าราชการคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ด้วยตาของตัวเอง คือต้องบอกว่าเขาทำงานเป็นนักการทูตระดับสูงให้กับสาธารณรัฐฟลอเรนซ์มานานถึง 14 ปีเต็มๆเลยนะครับ ช่วงเวลานี้แหละครับที่สำคัญมากๆ เพราะมันเป็นช่วงที่เขาได้เรียนรู้บทเรียนแบบถึงพริกถึงขิงเลย เกี่ยวกับอำนาจแล้วก็การเมืองแบบของจริง ไม่ใช่แค่ในตำรา แต่แล้วพอตระกูลเมดิชีกลับมามีอำนาจอีกครั้งในปี 15121 ชีวิตของมาเคียเวลลี่ก็เหมือนกับพังทลายลงมาเลยครับ เขาสูญเสียทุกอย่างจริง ๆ จากนักการทูตระดับสูง กลายเป็นคนที่ถูกปลดจากตำแหน่ง ถูกกล่าวหาว่ากบฏ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ยังถูกจับเข้าคุกแล้วก็โดนทรมานอย่างหนักด้วย แต่ถึงจะตกอับขนาดนั้นนะครับ มันมีข้อความหนึ่งที่ทรงพลังมากๆ เลยจากจดหมายที่เขาเขียนตอนที่ถูกเนรเทศเขาเขียนว่า เมื่อยามค่ำมาถึง ข้าพเจ้าเข้าไปในราชสำนักโบราณของเหล่าบุรุษแห่งอดีตกาลข้าพเจ้าไม่ละอายที่จะสนทนากับพวกเขา และซักถามถึงเหตุผลในการกระทำของพวกเขา และพวกเขาก็เมตตาตอบข้าพเจ้า โห มันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่า แม้จะโดนผลักไสออกมาแล้ว แต่เขายังไม่หยุดที่จะเรียนรู้ เขายังคงหลงใหลในการทำความเข้าใจประวัติศาสตร์และอำนาจอยู่เสมอ และจากประสบการณ์ตรงที่แสนเจ็บปวด บวกกับการศึกษาประวัติศาสตร์อย่างลึกซึ้งนี่แหละครับ ที่ทำให้มาเคียเวลลี่ตกผลึกแนวคิดสำคัญที่เป็นแก่นของเขาขึ้นมา นั่นก็คือ แนวคิดเรื่องการต่อสู้ที่ไม่สิ้นสุด เพื่อที่จะควบคุมโลกที่แสนจะวุ่นวายใบนี้ เขาบอกว่าการเมืองเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยพลังสองอย่างนี้ครับ อย่างแรกคือ Fortuna พูดง่ายๆก็คือโชคชะตาหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา ความบังเอิญวิกฤตต่างๆ นานา ส่วนอีกพลังหนึ่งคือ Virtù ครับคำนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะ Virtù ในความหมายของมาเคียเวลลี่เนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณธรรมความดีแบบที่เราเข้าใจกันนะ แต่มันหมายถึงความสามารถ ความเก่งกาจ ความกล้าหาญ ความเด็ดขาดของผู้นำที่จะใช้เพื่อเข้าไปจัดระเบียบความวุ่นวายนั้นสำหรับเขาแล้วประวัติศาสตร์ทั้งหมดก็คือการต่อสู้กันระหว่างโชคชะตา กับความสามารถของมนุษย์นี่แหละครับ เขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก ๆ เลยครับ เขาบอกว่าฟอร์ตูนาหรือโชคชะตาเนี่ย มันก็เหมือนกับแม่น้ำที่กำลังไหลเชี่ยวกรากเลย ปล่อยไว้เฉยๆ มันก็พร้อมจะพัดทำลายทุกอย่างให้พังพินาศไปหมด แล้วแวตุของผู้นำล่ะ คืออะไร ก็คือความสามารถในการสร้างเขื่อน สร้างทนบขึ้นมา เพื่อควบคุมทิศทางของสายน้ำที่บ้าคลั่งนั้น ให้อยู่ในร่องในรอยให้ได้ ดังนั้นหัวใจของเรื่องมันเลยอยู่ตรงนี้ครับ ความสำเร็จของผู้นำเนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่ว่าคนคนนั้นเป็นคนดีหรือคนเลว แต่มันวัดกันที่ว่าเขามีประสิทธิภาพพอที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้หรือเปล่า ผู้นำที่เก่งจริงคือคนที่รู้ว่า ตอนไหนควรจะใจดี และตอนไหนที่ต้องใช้ความโหดความเด็ดขาด โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าแนวคิดเรื่องการต่อสู้ระหว่างโชคชะตากับความสามารถเนี่ย มันถูกถ่ายทอดออกมายังไงคำตอบก็อยู่ในหนังสือสองเล่มที่โด่งดังที่สุดของเขานี่แหละครับ นั่นก็คือ The Prince กับ The Discourses ซึ่งจริง ๆ แล้วมันก็คือคู่มือภาคปฏิบัติสำหรับผู้นำนั่นแหละ แต่มันเป็นคู่มือสำหรับสถานการณ์ที่แตกต่างกัน คือถ้าดูเผินๆนะครับสองเล่มนี้มันเหมือนจะขัดแย้งกันเองแบบสุดๆเลย เพราะว่า The Prince เนี่ยเป็นเหมือนคู่มือสำหรับเจ้าผู้ปกครองคนเดียว บอกเลยว่าต้องทำยังไงถึงจะยึดอำนาจ และรักษามันไว้ได้ แต่ในทางกลับกัน The Discourses ซึ่งเป็นเล่มที่หนากว่าเยอะ กลับเขียนสนับสนุนระบอบสาธารณรัฐ สนับสนุนให้ประชาชนมีส่วนร่วม มีเสรีภาพ เอ๊ะ แล้วตกลงเขาจะเอายังไงกันแน่ วิธีการคิดของเขามันเป็นระบบมากๆครับ ดูจากแผนภาพนี้ก็ได้ เขาวิเคราะห์จำแนกประเภทของรัฐต่างๆ เหมือนกับเป็นนักวิทยาศาสตร์เลย คือดูว่ารัฐแบบนี้ได้มายังไง ต้องรักษาไว้แบบไหน นี่คือการคิดที่เน้นผลลัพธ์เป็นที่ตั้งอย่างเดียวเลยครับ ไม่ได้สนใจเลยว่าวิธีการที่ใช้เนี่ย มันจะถูกหรือผิดทางศีลธรรม และนี่แหละครับคือคำตอบที่จะมาคลายความขัดแย้งที่ว่า จริง ๆ แล้วหนังสือสองเล่มนี้ไม่ได้ขัดกันเลยครับ แต่มันคือเครื่องมือคนละชิ้นสำหรับสถานการณ์ที่แตกต่างกัน โดยมีเป้าหมายสูงสุดแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น นั่นก็คือความอยู่รอดของรัฐ ว่ากันง่าย ๆ ก็คือ ในยามวิกฤตบ้านเมืองลุกเป็นไฟ รัฐต้องการผู้นำที่แข็งแกร่งและเด็ดขาดแบบใน The Prince แต่เมื่อไหร่ที่บ้านเมืองสงบสุขแล้ว รัฐที่มั่นคงที่สุดก็คือสาธารณรัฐที่ประชาชนมีส่วนร่วมแบบใน The Discourses นั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าวิธีการเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ แต่เป้าหมายยังเหมือนเดิม และนี่คือการปฏิวัติทางความคิดครั้งสำคัญเลยนะครับ คือนักคิดคนอื่นๆ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามักจะพูดถึงรัฐในอุดมคติว่ามันควรจะเป็นยังไง แต่มาเคียเวลลี่ไม่ครับ เขาพูดถึงการเมืองอย่างที่มันเป็นจริง ๆ การเมืองแบบที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่ในฝัน และจุดนี้แหละครับที่ทำให้หลายคนยกย่องว่าเขาคือบิดาแห่งรัฐศาสตร์สมัยใหม่ ในที่สุดมาเคียเวลลี่ก็เสียชีวิตลงในปี 1527 ครับ ถึงแม้ว่าชีวิตของเขาจะเต็มไปด้วยความล้มลุกคลุกคลานมาโดยตลอด แต่สุดท้ายแล้ว อิทธิพลทางความคิดที่ยิ่งใหญ่ของเขาก็ได้รับการยอมรับในที่สุด บนหลุมศพของเขานะครับ มีข้อความภาษาละตินสลักไว้ว่า Tanto nomini nullum par elogium ซึ่งแปลได้ว่าสำหรับนามอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ ไม่มีคำสรรเสริญใดยิ่งใหญ่พอ มันเป็นการตอกย้ำถึงมรดกทางความคิดที่ทั้งลึกซึ้ง และยังคงเป็นที่ถกเถียงที่เขาทิ้งไว้ให้กับโลกใบนี้ สุดท้ายนี้ เรื่องราวทั้งหมดของมาเคียเวลลี่ก็ได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ในโลกของเราที่มันก็เต็มไปด้วยอันตรายและความไม่แน่นอนเหมือนกันเนี่ย การมองโลกตามความเป็นจริง หรือที่เรียกว่า realism เนี่ย แม้ว่าบางครั้งมันอาจจะดูโหดร้ายไปบ้าง มันเป็นความชั่วร้ายที่จำเป็นหรือเปล่า นี่คือคำถามที่ยังคงทันสมัย และดังก้องอยู่จนถึงทุกวันนี้เลยครับ